อ่ะเดี๋ยวเราจะ สลับมาดูที่ภาพรวม ของตลาดหุ้นไทยในช่วงเช้าวันนี้
ครับ
นะฮะรวมถึงการกำหนดกลยุทธ์ด้านการลงทุน
อืม
ก็ดูแล้วตลาดหุ้นไทยปรับตัวขึ้นมาหลายวัน
อ่าใช่
เมื่อวานมีงาน Thailand Focus วันแรก
ครับ วันแรกวันแรก
นะฮะก็เดี๋ยวคงต้องไปดูซิว่าเอกระแสตอบรับของนักทุนสถาบัน
อืม
ทั้งในและต่างประเทศนั้นเป็นอย่างไร
อ่า
มีหุ้นไทยที่จะไปร่วมรถโชว์นะครับให้ข้อมูลกับบรรดานักทุนสถาบันเนี่ยจำนวน 113 บริษัทด้วยกัน
ครับ
ก็ต้องบอกว่าล้วนแล้วแต่เป็นบริษัทชั้นนำ
อืม
ด้วยกันทั้งสิ้น
ครับ
วันพรุ่งนี้ของเรามี MSCI Rebalancing
อ่าใช่
ช่วง ATC หรือว่าช่วงปิดตลาด
อ่าอ่าอ่าใช่
แน่นอนครับ รอบนี้เราถูกลดน้ำหนัก
อืม
ฉะนั้นถูกลดน้ำหนักนั่นหมายถึงว่าจะต้องมีนักทุนสถาบัน หรือนักทุนต่างชาติ จำนวนหนึ่งที่ต้องมีการปรับพอร์ตให้สอดคล้องกับการปรับน้ำหนักของทาง MSCI
ครับ
นั่นเองก็หมายถึงแรงขายที่จะเข้ามาในช่วงท้ายตลาดอย่างไรก็ตาม
อือหือ
ดูซุ้มเสียง
ครับ
ของฝั่งนักทุนสถาบันภายในประเทศเนี่ย
อืม
ก็ดูเหมือนจะมีการตัดเตรียม
ครับ
กระสุนกันไว้มากพอสมควร นะฮะที่จะเอาไว้รอยิง
อ่า
หรือเอาไว้รอช็อปของถูก
อ่าอ่าใช่ใช่
นะ
ครับ
เดี๋ยวดูว่าน้ำหนักฝั่งไหนมันจะมากกว่ากัน เราจะรับไหวหรือไม่
อ่า
นะ
ครับ
เดี๋ยวไปพูดคุยนะครับกับคุณกรภัทรวรเชษฐ์หัวหน้าสายงานวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีสวัสดีครับ
ครับ
คุณกรภัทรครับ
ครับสวัสดีครับคุณบุรพาคุณสุภชัยครับผม
ครับสวัสดีครับ
อ้าวเดี๋ยวจะมี 2-3 ประเด็นหลักๆ คุณกรภัทรเอาประเด็นแรกก่อนเมื่อวานงาน Thailand Focus ก็เห็นคุณกรภัทรก็เป็นหนึ่งในผู้ที่อยู่ในงานด้วยบรรยากาศคึกคักไหมครับ แล้วก็ในส่วนของการให้ข้อมูลกับนักทุนสถาบันทั้งในและต่างประเทศ feedback มันเป็นอย่างไร
ครับก็ต้องบอกว่าโดยภาพรวมนะครับก็ถือว่า ค่อนข้างจะ คึกคักนะครับแล้ว ก็มีการฉายภาพของทั้งตัวตลาดทุนนะครับแล้วก็ การพยายามที่จะขับเคลื่อนนโยบายตัวภาครัฐนะครับ แล้วก็ในเรื่องตัวทิศทางนโยบายการเงินนะครับแล้วก็ประเด็นหลักผมว่าเรื่องตัวอุตสาหกรรมที่เป็นพวก
อือหือ
New S Curve นะครับหรือเป็น Mega Trend ที่มันปูภาพมาชัดเจนนะครับว่าบ้านเราเนี่ยนะครับกำลังเร่งพัฒนานะครับต่อยอดการลงทุนพวก Data Center แล้วก็เทคโนโลยีนะครับเพราะว่า ในฝั่งตัวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เองโดยภาพรวมก็ยังเป็นกลุ่มที่มีการ investment ด้านนี้ค่อนข้างจะน้อยอยู่นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสการเติบโตในยุคถัดไปเนี่ยนะครับก็คงเป็นการเร่งพัฒนานะครับพวกโครงสร้างพื้นฐานที่เชื่อมโยงนะครับหรือว่าระบบนิเวศตัว Data Center นะครับที่จะผลักดันการพัฒนาของเทคโนโลยี ตามการเติบโตของ AI นะครับในยุคปัจจุบันที่เข้ามามีบทบาทแล้วก็มีความสำคัญในการพัฒนาธุรกิจมากขึ้นเรื่อยๆนะครับจริงๆเมื่อวานมันมีเรื่องตัวพวก use case อะไรต่างๆที่น่าสนใจ
อือหือ
ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ
อืม
ครับ
โดยเฉพาะการนำพวก AI มาใช้นะครับ อย่างเช่น เรื่องตัวธุรกิจค้าปลีกนะครับที่ การที่เราจะเปิด สาขาแต่ละสาขาเนี่ยครับในแต่ละ location เนี่ยมันมีความแตกต่างกันนะครับบางสาขาเปิดใกล้โรงเรียนนะครับการวาง Product บน shelf นะครับหรือว่าการเลือกสรร Product ที่จะตอบโจทย์ ตัวลูกค้าหลักนะครับในโซนโรงเรียนเองก็อาจจะมีความแตกต่างกับบางโซนที่เป็น
อืม
โซนใกล้พวกออฟฟิศหรือว่าโซนที่เป็นใกล้พวกโรงพยาบาลนะครับซึ่งถ้าเกิดเราใช้ตัวข้อมูลนะครับพวก Data Analysis เข้ามาช่วยเนี่ยก็จะสามารถทำให้เราเพิ่มนะครับทิศทางรายได้นะครับแล้วก็แนวโน้มการเติบโตของธุรกิจได้ในอนาคตนะครับนี่ก็ถือว่าเป็น use case หนึ่งที่ ในงานมีการยกตัวอย่างให้ดูนะครับผมคิดว่าก็เป็นภาพแล้วก็เป็นเทรนด์ที่เราเห็นนะครับลักษณะมากขึ้น ส่วนภายในบ้านเราเนี่ยนะครับโดยภาพรวมก็ต้องบอกว่าคงต้องร่วมมือกันนะครับทั้งภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนแล้วก็รวมถึงตัว ผู้กำหนดนโยบายด้านการเงินด้วยนะครับในการที่จะพยายาม ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยนะครับให้ฟื้นตัวขึ้นมาเร่งขึ้นหลังจากที่ first half เศรษฐกิจไทยเนี่ยกระเตื้องขึ้นไหมกระเตื้องแต่ว่าก็ยังอยู่จุดที่การฟื้นตัวช้าอยู่นะครับแต่ว่าณจุดปัจจุบันเองงบประมาณภาครัฐก็กำลังจะมานะครับก็มีโอกาสที่จะเห็นการเติบโตมากขึ้นครับผม
บรรยากาศมันคึกคักกว่าช่วงปีที่ผ่านๆมาไหมฮะสำหรับ Thailand Focus ปีนี้
จริงๆต้องบอกว่าตอบยากเหมือนกันเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยมันจัดคนละที่กันนะครับ
อืมอืม
ด้วย location ด้วยห้องอะไรเงี้ยนะครับผมก็ต้องบอกผมก็ตอบยากว่ามันคึกคักกว่าไหมแต่บรรยากาศของนักลงทุนเองเนี่ยนะครับอันนี้อาจจะพอบอกได้ว่าเอ๊ะนักลงทุน ดูมีความหวังนะครับดูมีความคาดหวังแล้วกันนะครับมากกว่าปีก่อนอันนี้ดูจาก
อืม
สัญญาณนะครับโดยรวมที่เราเห็นแล้วก็เราได้พูดคุยกันครับผม
คือเรียกว่ามันอาจจะเห็นแสงสว่างมากกว่าปีที่ผ่านๆมา ประมาณนั้นนะฮะ
ครับ ครับผม
โอเคโอเค ทีนี้ถามถึงความเป็นไปของตลาดหุ้นไทยจากวินาทีนี้ ไปจนถึงวันพรุ่งนี้ซึ่งมีไทม์ไลน์สำคัญนะครับ การทำ MSCI Rebalancing ช่วงท้ายตลาดคุณกรภัทรมองว่ามันจะมีผลกระทบอย่างไรและนักลงทุนควรจะกำหนดกลยุทธ์ไว้เช่นไรครับ
ครับจริงๆต้องบอกช่วงนี้เราเห็นภาพหนึ่งเกิดขึ้นก็คือโครงสร้างตลาดอย่างที่เราคุยกันสัปดาห์ที่แล้วเลยว่า ฝั่ง TIP Market หรือว่าตลาดอาเซียนเนี่ยนะครับค่อนข้างจะ outperform นะครับ
อืม
เมื่อเทียบกับตัวฝั่งพวก North Asia นะครับเพราะว่าตอนนี้ พอเศรษฐกิจรัฐเริ่มมีสัญญาณโตช้าลงนะครับดอกเบี้ยกำลังจะเป็นลงเองเนี่ย ภาพของการลงทุนเนี่ยมันกลับมาเลยนะครับว่าเม็ดเงินเนี่ย ภายใต้การลงทุนที่ต้องระมัดระวังข้างหน้าเหมือนกันว่าแรงต้านคือเศรษฐกิจสหรัฐที่อาจจะถดถอยได้นะครับแม้ว่ายังไม่เกิดเนี่ยแต่ก็ต้องตามดูอย่างใกล้ชิดเนี่ยนะครับ ภาพของการลงทุนก็พยายามเลือกนะครับสินทรัพย์หรือว่าโครงสร้างเศรษฐกิจที่มันค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาแล้วก็ราคาสินทรัพย์อยู่ในโซนที่เป็น value หรือ laggard อยู่เพราะฉะนั้นพวกขาพวกตลาดอาเซียนนะครับมักจะ outperform ในช่วงที่ดอลลาร์อ่อนค่าเนี่ยเราเริ่มเห็นเป็นเงินเข้ามาต่อเนื่องอย่างวันนี้เองเนี่ยนะครับเราเห็นว่าบรรยากาศของสิงคโปร์เอยมาเลเซียเอยอินโดนีเซียเอยเป็นภาพบวกนะครับบ้านเราเองก็ น่าจะเป็นภาพที่outperform นะครับก็คืออาจจะลบไม่มากเท่าพวก North Asia หรอกนะครับเป็นการแกว่งตัวเพราะวันพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันที่
อืม
MSCI จะมีการลดน้ำหนักหุ้นไทยที่เราทราบกันนะครับแต่ว่ามันมี
อือฮึ
key point เรื่องหนึ่งนะที่ผมอยากจะ mention นะครับให้นักลงทุนเองเนี่ยต้องประเมินโอกาสดีๆนะครับว่า รอบนี้เนี่ย ภาพของตัวMSCI เนี่ยลดน้ำหนักหุ้นไทยนะลดน้ำหนักหุ้นตลาดอาเซียนเหมือนกันหมดเลยนะครับ
อือฮึ
อืม
เพราะว่ามันเป็นการประกาศมาตั้งแต่ ช่วง ปลายเดือนกรกฎาคมนะครับช่วงนั้นก็ต้องบอกว่า
อือฮึ
performance ของตลาดหุ้น อาเซียนโดยรวมก็อาจจะยังไม่ได้ดีอะไรมากมายนักเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงยังมีความผันผวนอยู่นะครับ
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นการปรับน้ำหนักเนี่ยลดน้ำหนักแน่ๆแต่พอเรามาดูตั้งแต่ต้น
อือฮึ
quarter จนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับเราเห็นภาพหนึ่งก็คือMSCI อาเซียนโดยรวมเนี่ย outperform MSCI Emerging Market นะครับ
อืม
outperform MSCI World Index นะครับความหมายคืออะไรหมายความว่าน้ำหนักของหุ้นใน
อืม
หุ้น ตลาดอาเซียนรายตลาดเนี่ยนะครับใน MSCI เนี่ยมันเพิ่มมากขึ้น
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นผมเลยบอกว่ามันกำลังจะเป็นจุด
อืม
เปลี่ยนเรื่องหนึ่งว่ารอบนี้เป็นรอบท้ายที่เราโดนลดน้ำหนักกัน นะครับเป็นภาพรวมแล้วก็ในฝั่งตัว
อืม
regional analyst หลาย ๆ ที่เนี่ยก็เริ่มมีการยกน้ำหนักหรือว่าอัปเกรดตลาดอาเซียนขึ้นนะครับแล้วก็ไปดึงพวกตลาดที่
อืม
outperform ไปแล้วพวก North Asia เนี่ยปรับน้ำหนักลงเป็น neutral บ้างเป็น underweight บ้างเป็นรายตลาดไป
อือฮึ
แต่อาเซียนเนี่ยเริ่มผลักดันขึ้นมาเช่นอินโดนีเซียมาเลเซียนะครับหรือแม้แต่ตัวฟิลิปปินส์ก็อยู่ในจุดที่เขามองเป็น neutral กันนะครับเช่นเดียวกับบ้านเราผมเลยมองแบบนี้ครับว่า ตลาดจะเป็นการแกว่งตัวรอเรื่องนี้แต่ว่าคงพักไม่มากนะครับแล้วจบรอบนี้ผมว่าตลาดเองก็จะเล่นกับ dynamic แล้วเรามีโอกาสเห็นนะครับการกลับสถานะของนักลงทุนต่างชาติเพิ่มมากขึ้นเพราะอะไรเพราะว่า
อือฮึ
น้ำหนักเราใน MSCI ตอนนี้มันเริ่มขยับขึ้นมาตัวเลขที่เป็น current แต่ว่า position จริงๆเนี่ยนะครับทุกคน underweight กันอยู่หมดเลย
อืม
มีโอกาสที่มีการกลับสถานะขึ้นครับผมครับ
อืม
อืมเอาขอตัวเลขสักนิดหนึ่งที่ประเมินในส่วนของการลดน้ำหนักเนี่ยมันจะคิดเป็นมูลค่าเท่าไหร่สำหรับวันพรุ่งนี้
ครับ ครับถ้าถามว่าเอ๊ะ sizing มันใหญ่ไหมก็ จริงๆ จนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับตัวเม็ดเงินก็อาจจะสัก 240-250 ล้านเหรียญนะครับจากตัวเลขที่ประเมินรอบก่อนประมาณสักเกือบๆจะ300ล้านเหรียญนะครับ
อือฮึ
อืม
ก็ถือว่าลดลงมาระดับหนึ่งนะครับอันนี้ก็คงเป็นตัวเลขที่จะมีการปรับหนักกันนะครับในขาตัวไหนบ้างที่ถูกถอดออกอย่างที่เราทราบกันแหละ
อือฮึ
ก็จะมีตัว GPSC นะครับ Asset World EA IVL นะครับซึ่งทุกตัวก็ซับเรื่องปัจจัยเสี่ยงเรื่องนี้มามากพอสมควรแล้วนะครับผมคิดว่าหลายๆคนเองเตรียมที่จะ
อืม
อือฮึ
หาจังหวะในการซื้อกันนะครับเพราะฉะนั้นกลับมาที่คุณบุรพาถามว่าอ้าวแล้วแบบนี้ตลาดหุ้นไทยวันนี้วันพรุ่งนี้จะแกว่งตัวในกรอบไหนนะครับผมมองแนวรับหลักๆก็1350 1345นะครับอันนี้เป็นแนวรับของวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะครับ
อืม
ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 1373 1380 นะครับผมว่า SET เองจะแกว่งตัวในกรอบนี้นะครับในวันนี้วันพรุ่งนี้ครับผม
ที่ประมาณสัก200กว่าล้านเหรียญเกือบ300เนี่ย
ครับ
ในมุมกลับนักลงทุนสถาบันในประเทศรับไหวไหม
ผมว่าเป็นรายตัวน่าจะมีโอกาสที่จะประคองไหวนะครับเขาน่าจะมองในเรื่องตัวบางตัวที่มัน under value มากๆเป็นโอกาสในการตั้งรับนะครับอย่างเช่น อาจจะมีแรงซื้อนะครับหรือว่าแรงที่จะ เข้ามาสะสม GPSC นะครับ
อืม
หรือแม้แต่ตัวพวกAsset World อะไรพวกนี้นะครับที่นักทุนสถาบันก็จะมีความ ชื่นชอบในระยะกลางยาวนะครับที่ภาคบริการก็มันมีโอกาสที่จะ
อือฮึ
recovery หรือแม้แต่ตัวIVL นะครับก็ต้องบอกในแง่ industry เองเนี่ยยังฟื้นตัวไม่แรงมากนะแต่ว่า
ครับ
ภาพของตัว bottom out แล้วก็การตั้ง impairment ที่มัน price in เข้าไปในราคาเนี่ยก็ถือว่า clear cut ทุกอย่างแล้วก็มันจะไม่เกิดในจุดที่นักต่างชาติปรับฐานะออกมาเนี่ยมันจะเกิดภาพ under own เกิดขึ้นด้วยนะครับก็ถือว่า
อืม ครับ
มีโอกาสเหมือนกันนะครับที่เราจะเห็นว่านักสถาบันเนี่ยนะครับอาจจะมาโฟกัสที่หุ้น
อือฮึ
3 ตัวนี้นะครับที่จะมีการดึงท่านกลับกันนะครับลองจับตาดูกันครับผม
อืมนะครับเอ๊ะถ้ามองข้ามไปอีกนิดหนึ่งฮะข้ามวันพรุ่งนี้ไปสัปดาห์หน้าแล้วก็ดูในช่วงระหว่างทางเนี่ยก็คาดหมายกันว่าการเมืองก็คงเรื่องครม.ก็น่าจะจบภายในวัน2วันหรืออาจจะภายในสัปดาห์หน้าเนี่ยนะฮะเอ๊ะตรงนี้เนี่ยถ้าภาพชัดออกมาในแง่ของโฉมหน้ารัฐมนตรีใหม่ออกมาเนี่ยตลาดเนี่ยจะตอบรับกับตรงนี้ยังไงครับ
ครับ ครับผมว่าก็จะเป็นช่วง Pandemic period นะครับที่ตลาดเองก็จะยังตอบรับบวกต่อเนื่องนะครับถ้าหน้าตาครม.ดู
อือฮึ
เขาเรียกว่าอะไรอยู่ในระดับที่ ตลาดคาดหวังนะครับและอีกเรื่องนึงก็คือพอเข้ามาเนี่ยงบประมาณมันสามารถเร่งเบิกจ่ายได้เลยนะครับ
อือฮึ อืมครับ
แล้วรอบนี้มันไม่เหมือนรอบก่อนๆก็คือพอมีครม.ปุ๊บงบประมาณมันพร้อมก็คือเบิกจ่ายได้นะครับเดือนนี้เต็มที่นะครับเดือนกันยายน
อือฮึ อืม
พอเบิกจ่ายไปเนี่ยนะครับอันนึงที่ชัดเจนแล้วว่าน่าจะมาทันก็คือสำนักงบนะครับเปรยในเรื่องตัวเม็ดเงินกระตุ้นการบริโภคกลุ่มเปราะบางนะครับ
อืม
ครับ
ประมาณสัก 1.45 แสนล้านเนี่ยน่าจะ ใช้ได้เลยในเดือนกันยายนก็เป็นแรงเร่งครับว่าเศรษฐกิจไทยก็น่าจะฟื้นตัวในช่วงปลายปีและพอพ้นเดือนกันยาเนี่ยนะครับโอเคละว่าปีงบประมาณปีนี้เบิกจ่ายอาจจะใกล้เคียงกับที่ตลาด ประเมินไว้นะครับ
ครับ
65 หรือ 64% แต่ว่าพอปี 2000 งบประมาณปี 2568 นะครับมันจะมีผลบังคับใช้นะครับก็คืองบประมาณ ใช้ได้เดือนตุลาคมเนี่ยมันก็จะมาต่อพอดีส่วนงบประมาณดั้งเดิมที่มันค้างอยู่เนี่ยมันก็ยังเป็นทยอยเบิกจ่ายได้ถ้าเกิดมีการ
อืม
วาง เขาเรียกอะไรอะวางกรอบการใช้ดีๆนะครับนั่นหมายความว่าช่วงปลายปีงบประมาณก็คือ
ครับ อืม ครับ
จะเร่งตัวขึ้นดีนะครับเพราะว่างบประมาณมันพร้อมแล้วก็เป็นงบประมาณที่นักลงทุนต่างชาตินะครับเขารออยู่เพราะว่ามันเป็นงบประมาณสำหรับรัฐบาลชุดนี้จริงๆที่เขามีการ set up ขึ้นมาเพราะฉะนั้นหลากหลายกระทรวงหลากหลายโปรเจกต์ที่เขาจะเร่งขับเคลื่อน
อืม ครับ
ตามนโยบายเขาเองเนี่ยนะครับมันจะ implement ได้ดีขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดที่ quarter 4เราจะคาดหวังการเติบโตของเศรษฐกิจไทยแบบเร่งขึ้นมาได้นะครับอันนี้ก็เลยเป็นจุดที่ผมคิดว่าตลาดหุ้นไทยในเดือนกันยายนนะครับน่าจะมีโอกาสฟื้นตัวต่อเนื่องนะครับแต่ว่าก็จะต้องตามโครงสร้างเศรษฐกิจรัฐเรื่อยๆนะครับตอนนี้อาจจะไม่ได้กังวลขนาด
อืม
ว่า recession จะมาแต่ว่าต้องตามดูเรื่อยๆว่า
อืม
เฟดเองจะปรับนโยบายการเงินนะครับแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจเนี่ย soft ลงมา แบบนิ่มนวลได้อย่างที่เขาคาดหวังไหมนะครับผม
อืมนะครับแถมท้ายนิดหนึ่งครับคุณกรภัทรในเชิงของรายตัวฮะช่วงจังหวะนี้ฮะ2 วันทำการสุดท้ายของสัปดาห์นี้และอาจจะมองข้ามไปถึงสัปดาห์หน้านะฮะ
ครับ
หุ้นในเชิงของการเก็งกำไรและในเชิงของการสะสมในตัวไหนอย่างไรบ้างครับ
ครับจริงๆผมว่าค้าปลีกเนี่ยนะครับน่าสนใจนะครับแล้วราคาก็ยังขยับขึ้นไม่มากงบประมาณจะมา
อือฮึ
แน่ๆนะครับเดือนกันยายนนี้
ครับ อือฮึ
CPALL-CPAXT พวกนี้นะครับยังเป็นหุ้นที่น่าสนใจของการลงทุนนะครับและอย่าลืมว่าพอครม.เข้ามาเนี่ยตลาดก็จะเริ่มคาดหวังเรื่องตัว
ครับ
เม็ดเงิน long term fund ภายในประเทศที่จะเร่งขึ้นมาจากวายุภักษ์นะครับที่น่าจะเป็นสารตั้งต้น
อืม ครับ
ภายในปีนี้แหละนะครับจะเดือนไหนเท่านั้นเองนะครับเห็นหุ้นที่เป็น
อือฮึ
top tier ที่ผมคิดว่ามีโอกาสนะครับอย่างปตท.นะครับ AOT KTB นะครับซึ่งเป็นหุ้นที่ถือโดยกระทรวงการคลังก็มีโอกาสที่จะ
อือฮึ
outperform ขึ้นไปอีกนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดที่ทำให้ ตลาดหุ้นไทยนะครับมี Big Cap ขนาดใหญ่ประคองนะครับต่อเนื่องนะครับก็พยายามโฟกัสไปพวกนี้นะครับแล้วก็
ครับ
อืม
อย่างที่เราทราบกันว่าพอเข้าช่วงปลาย quarter 3ต้น quarter 4ก็เป็นช่วง pre ของ High Season ของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นภาคบริการท่องเที่ยวเองก็จะเร่งตัวขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็นภาพหลักๆที่ผมอยากจะเรียนครับผม
อืม
เมื่อสักครู่พี่สุประชัยบอกทิ้งท้ายแต่แหมผมขอทิ้งท้ายด้วยอีกคนได้ไหมแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นคุณกรภัทรน่าจะตอบคำถามนี้ได้ดีที่สุดแล้วแหละ คือขณะนี้เราก็เห็นปรากฏการณ์ทางการเมืองนะก็จะมีกลุ่มก้อนที่อาจจะอกหักหรือถูก left out หรืออะไรว่ากันไปเนี่ยก็เห็นพยายามจะมีการออกมาแสดงอิทธิฤทธิ์กันบรรดาขุนพลอยพยัคฆ์ก็ตบเท้าพาเหรดกันออกมา มีการขู่อาฆาต รัฐบาลใหม่หรือนายกใหม่หรืออะไรว่ากันไป จะมีการยื่นถอดถอน ยื่นยุบอะไรอย่างเงี้ยถามว่าประเด็นตรงเนี้ย มันน่ากังวลไหมสำหรับตลาดหุ้น ท้ายที่สุดแล้วมันจะมีนัยยะอะไรจริงๆหรือเปล่า
ครับผมว่า ครับจริงๆก็เป็นกระบวนการที่เราต้องตามดูกันนะครับแต่ว่ามันก็จะมี process ครับทุกการยื่นนะครับตีความยื่นนะครับก็ต้องดูว่าศาลจะนัดพิจารณารับคำร้องไม่รับคำร้องนะครับแล้วไต่สวนเพิ่มเติมเมื่อไหร่
อืม
มันก็จะเป็น risk นะครับความเสี่ยงนะครับในแง่จิตวิทยาต่อตลาดก่อน ระยะถัดไปนะครับแต่ว่าต้องบอกว่า
อือฮึ อืม
move หนึ่งที่ตลาดเขาเห็นกันนะครับที่มันทำให้ confidence รอบนี้มันดูฟื้นขึ้นมาก็คือ เวลามันมี risk เรื่องนี้มันดูเหมือนมีการ เขาเรียกอะไรแก้สถานการณ์ในการพูดประมาณนี้นะแก้สถานการณ์ได้เร็วกว่าที่คิดนะอย่างเช่นประเด็นเคส
อืม
คุณ
เศรษฐา
เศรษฐานะครับ
อืม
แล้วก็2วันเนี่ยนะครับสามารถ คัดสรรนายกรัฐมนตรีขึ้นมาได้เลยนะครับอันนี้ก็เลยเป็นอะไรที่ต้องบอกว่า แสดงว่าตัวภาคการเมืองที่ขับเคลื่อนโดย กลุ่มก้อนของรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยนะครับที่เป็นแกนหลักๆกันเนี่ยเขาก็มีการเตรียม solution 1 2 3 ไว้อยู่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เลยเป็นภาพที่ต้องบอกว่าแน่นอนว่าทุกคำร้อง
อืม
นะครับมันเป็นคำความเสี่ยงที่จะเข้ามาข้างหน้า แต่ก็คงต้องค่อยๆตามดูว่า
อืม
อีเวนต์แต่ละอีเวนต์จะเข้ามาเมื่อไหร่นะครับแต่ว่า move ที่เราเห็นก็คือสิ่งที่ตลาดเขาเห็นกันก็คือเฮ้ยมันมีการเตรียมการไว้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็คงต้องติดตามกันต่อไปครับผม
โอเคก็คือจะร้องฝั่งจะร้องก็ร้องไปอันนี้ก็ว่าไปตามหน้าเสือแต่ถ้าดูที่มาที่ไป
ครับ
คืออาจจะเอาตั้งแต่รัฐบาลเพื่อไทยเลยสมัยแรกที่ว่าคะแนนมาเป็นอันดับ2แต่ก็ได้ตั้งรัฐบาลหรือกรณีมาถึงคุณเศรษฐานะฮะก็ถูกถอดถอนออกจากตำแหน่งแต่อีก2วันก็มีนายกใหม่จากพรรคเพื่อไทยมาคือดูแล้วตรงนี้มันเป็นการสะท้อนถึงการเตรียมการที่ดีของพรรคเพื่อไทย มี solution ในการแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงทีถูกต้องไหมฮะ
ครับก็ดูเหมือนจะเป็นภาพประมาณนั้นนะครับก็ทำให้ตอนนี้ตลาดเขา คาดหวังมากๆเพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างมันพร้อมเรื่องงบประมาณนะครับทั้งปี67ปี68รอแค่ผู้นำนาวามาเร่งขับเคลื่อนนะครับมันก็จะเป็นตัวรอบหนึ่งที่กระตุกเศรษฐกิจไทยนะครับ pick up ขึ้นมา ส่วนมันจะ sustain ต่อเนื่องได้มากน้อยแค่ไหนนโยบายระยะกลางระยะยาวจะได้ขับเคลื่อนไหมนะครับ
อืม
ก็ขึ้นอยู่กับเสถียรภาพรัฐบาลซึ่งเราก็คงต้องตามดูต่อซึ่งผมคิดว่านักลงทุนไทยตอนนี้เข้าใจนะครับว่ามันต้องตามดูเรื่อยๆนะครับณวันนี้มันยังไปได้อยู่ก็
อืม อืม
เป็นภาพที่ลุ้นกับภาพบวกไปก่อนครับผม
อืม
กราบขอบพระคุณครับคุณกรภัทรครับสวัสดีครับ
ยินดีครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
คุณกรภัทรวรเชษฐ์จากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีครับ
นะครับก็ดูแล้วโอเคแหละประเด็นผมว่าประเด็นท้ายๆน่าสนใจนะว่าตลาดมองยังไงก็ คือเอาเป็นว่าโอเคอะไรจะเกิดมันก็ว่ากันไป แต่ว่ามันมีการ วาง วางระดับวางเลเวลความเสี่ยงไว้แล้วไง <laughs> นะครับ
คืออะไรจะเกิดก็ว่ากันไปเนี่ยวันนี้ผมว่ามันเป็นช่วงเวลาที่
อืม
ทุกฝ่าย
อืม
ที่กล่าวอ้างถึงการรักษาผลประโยชน์ของชาติบ้านเมือง
อืม
นะ
อืม
ควรจะต้องกลับมาใส่ใจในคำพูดของตัวเองแล้วล่ะ
เออเออ
คือวันนี้ผมว่าถ้ามันมีปัญหา
อืม
อย่างไรเกิดขึ้นอีกนะ
ครับ
สลบเหมือดนะจะบอกให้
<laughs> สลบเหมือกนะ
ประเทศไทยที่อ้างกันว่ารักนักรักหนาห่วงนักห่วงหนาเนี่ย
<laughs> ครับ อืม
นะแต่ก็เอามาเล่นกันเป็น ของเล่นที่ไม่มีค่าเลย
อืมอืมครับ
นะ ว่ากันตามแต่ใจตัวเองว่าหรือว่ากันตามแต่ผลประโยชน์ตัวเองเนี่ย
ครับ
คือผมว่าทำไปทำมานะ
อืม
ถ้ามันมีอะไรสะดุดติดขัดรอบนี้
ครับ
เละ
อ่า เละเละนะ
เละจริงๆนะ
อ่านะครับ
จะเละอย่างไรจะบอกว่าประเทศชาติเละหรือไม่ผมไม่ได้พูดถึงตรงนั้นนะแต่อย่างน้อย สิ่งที่มันเละแน่นอน
อืม
นั่นคือเรื่องของเศรษฐกิจ
อืมอืมอืมเศรษฐกิจนะ
ตาย
ตาย
สลบเหมือด
ครับ